มีคำสอนหนึ่งที่พระเยซูได้แบ่งปันกับสาวกที่ใกล้ชิดที่สุดของพระองค์ เทคนิคที่ทรงพลังมากจนถูกลบออกจากพระคัมภีร์ที่เรารู้จักในปัจจุบันอย่างตั้งใจ เราไม่ได้พูดถึงคำอุปมาหรือคำเปรียบเปรยทางจิตวิญญาณ แต่เราพูดถึงวิธีการที่เป็นจริงและเป็นรูปธรรม ที่ช่วยให้คุณมองเห็นด้วยตาของคุณเองในสิ่งที่ควบคุมมนุษยชาติมาหลายพันปี เรากำลังพูดถึงวิธีการมองเห็นอาราคอน คริสตจักรคาทอลิกเมื่อรวบรวมข้อความที่จะกลายเป็นพันธสัญญาใหม่ ได้ตัดสินใจอย่างเฉพาะเจาะจงว่าจะรวมอะไรและจะตัดอะไรออก ในบรรดาข้อความที่ถูกปฏิเสธ คือพระวรสารของมารีแมกดาลีน เอกสารกนอสติกที่ถูกค้นพบในนาคัมมาดีประเทศอียิปต์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในข้อความนี้ มารีแมกดาลีนอธิบายประสบการณ์อันลึกซึ้งถึงการเสด็จขึ้นสู่อาณาจักรทางจิตวิญญาณทั้งเจ็ดของเธอ ซึ่งเธอถูกเผชิญหน้าและถูกขวางกั้นโดย entity ที่พยายามหยุดยั้งไม่ให้เธอดำเนินต่อไป entity เหล่านี้คืออาราคอน และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดไม่ใช่แค่ว่าพวกมันมีอยู่จริง แต่คือมีวิธีการมองเห็นพวกมันที่กำลังดำเนินการในความเป็นจริงทางกายภาพของเราที่นี่และเดี๋ยวนี้ เหตุผลที่คำสอนนี้ถูกปราบปรามนั้นเรียบง่ายและน่ากลัว เมื่อคุณสามารถมองเห็นอาราคอนได้ อำนาจของพวกมันเหนือคุณจะแตกสลายทันที การมองไม่เห็นคืออาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมัน พวกมันดำเนินการในเงามืดแห่งการรับรู้ของคุณ จัดการความคิด กินพลังงานจากอารมณ์เชิงลบ ชี้นำการตัดสินใจที่คุณเชื่อว่าเป็นของคุณเอง แต่ในขณะที่คุณเห็นพวกมัน เห็นพวกมันจริงๆด้วยตาของคุณเอง บางสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร วันนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำอย่างแน่นอน หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้โดนใจกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งภายในตัวคุณ หากคุณตระหนักว่าคุณกำลังเผชิญกับความรู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้ความเป็นจริงของคุณอย่างสมบูรณ์ เมื่อฟังถึงตอนนี้ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆ และเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอถัดไปของการเดินทางนี้ เพราะสิ่งที่เราแบ่งปันที่นี่ไม่ใช่ความบันเทิงผิวเผิน แต่คือความรู้ที่สามารถปลดปล่อยจิตสำนึกของคุณ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เทคนิคนั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าอาราคอนคืออะไรกันแน่ ในกนอสติซิซึมโบราณ พวกมันถูกอธิบายเป็น entity ที่มีอยู่ในชั้นความเป็นจริงที่ขนานกับเรา ดำเนินการในความถี่ที่ตามนุษย์ทั่วไปไม่ได้ถูกจูนให้จับได้ ลองคิดถึงสเปกตรัมของแสงที่มองเห็น ตาของคุณมองเห็นได้เพียงส่วนเล็กน้อยของทุกสิ่งที่มีอยู่ ใต้สีแดงคืออินฟราเรด เหนือสีม่วงคืออัลตราไวโอเลต มีคลื่นวิทยุ รังสี X รังสีแกมมา ทั้งหมดนี้มีอยู่รอบตัวคุณในขณะนี้เอง แต่คุณมองไม่เห็นเพราะตาของคุณมีข้อจำกัดทางชีวภาพ อาราคอนดำเนินการในความถี่ที่อยู่พิงเลยข้อจำกัดเหล่านี้ไป ไม่ไกลมากจนเข้าถึงไม่ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ห่างพอที่จะซ่อนตัวจากคนส่วนใหญ่ และตามข้อความกนอสติก ข้อจำกัดนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุของวิวัฒนาการ แต่มันคือการออกแบบที่ตั้งใจ ตาของคุณถูกสร้างมาไม่ให้เห็นพวกมัน ทำให้พวกมันดำเนินการได้อย่างอิสระ กินพลังงานทางอารมณ์ของมนุษย์โดยไม่ถูกตรวจตรบ พวกมันได้รับการหล่อเลี้ยงจากความกลัว ความโกรธ ความเศร้า ความวิตกกังวล และความผิดหวัง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านี้อย่างเข้มข้นและยาวนาน คุณกำลังสร้างความถี่พลังงานที่ทำหน้าที่เป็นอาหารสำหรับ entity เหล่านี้ และนี่คือเคล็ดลับที่ชาญฉลาดที่สุด พวกมันสามารถกระตุ้นอารมณ์เหล่านี้ในตัวคุณ ด้วยความคิดเชิงลบที่ปรากฏขึ้นมาจากไหนไม่รู้ ความทรงจำที่เจ็บปวดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผล คลื่นแห่งความวิตกกังวลที่คุณไม่สามารถอธิบายได้ หลายครั้งมันไม่ใช่ของคุณโดยสมบูรณ์ แต่มันถูกกระตุ้น ขยาย และรักษาไว้ โดยการมีอยู่ที่คุณมองไม่เห็น แต่มีความแตกต่างพื้นฐาน ระหว่างการมองไม่เห็นบางสิ่ง และบางสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นโดยธรรมชาติ อาคอนไม่ได้มองไม่เห็น คุณแค่ไม่ได้มองในแบบที่ถูกต้อง และนี่คือจุดที่คำสอนของพระเยซูกลายเป็นปฏิวัติ สมองมนุษย์เป็นเครื่องจักรกรองข้อมูลที่มีประสิทธิภาพอย่างพิเศษ ในทุกวินาที ตาของคุณจับข้อมูลภาพหลายล้านบิต หากคุณประมวลผลทั้งหมดนี้อย่างมีสติ คุณจะคลั่งภายในไม่กี่นาที ดังนั้นสมองจึงพัฒนาตัวกรอง มันตัดสินใจว่าอะไรสำคัญและอะไรคือเสียงรบกวน มันทิ้งส่วนใหญ่ของสิ่งที่ตาเห็นจริงๆ และนำเสนอให้คุณเพียงเวอร์ชั่นที่ถูกแก้ไขและเรียบง่ายแล้ว ตัวกรองเหล่านี้สามารถฝึกได้ หากบางสิ่งปรากฏซ้ำๆ และไม่เคยเป็นภัยคุกคามหรือประโยชน์ สมองจะเริ่มจัดหมวดหมู่มันว่าไม่เกี่ยวข้อง และหยุดแสดงผลให้คุณเห็นอย่างมีสติ นี่คือเหตุผลที่คุณขับรถเส้นทางเดิมทุกวัน แต่ไม่ทันสังเกตเห็นบ้านหลังหนึ่ง จนกว่ามันจะถูกทาสีใหม่ บ้านหลังนั้นอยู่ที่นั่นตลอด ตาของคุณเห็นมันเสมอ แต่สมองกรองมันออก อาคอนใช้ประโยชน์จากกลไกนี้อย่างแท้จริง พวกมันมีอยู่ในความถี่ที่อยู่ในขีดความสามารถของตาคุณ แต่สมองถูกปรับสภาพมาตั้งแต่เด็ก ให้กรองความถี่เหล่านี้ออกในฐานะเสียงรบกวนทางสายตาที่ไม่สำคัญ คุณอาจกำลังมองตรงไปที่อาคอน แต่สมองของคุณไม่ลงทะเบียนการมีอยู่ของมัน มีความแตกต่างสำคัญระหว่างวิสัยทัศน์ส่วนกลาง และวิสัยทัศน์รอบข้างของคุณ เมื่อคุณโฟกัสโดยตรง คุณกำลังใช้เซลล์รับภาพที่เชี่ยวชาญในรายละเอียดและสี แต่ในรอบนอกของสนามการมองเห็น เซลล์จะไวต่อการเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนของแสงมากกว่า วิสัยทัศน์รอบข้างของคุณสามารถจับความถี่และการเคลื่อนไหวที่วิสัยทัศน์ส่วนกลางเพิกเฉยได้ คุณเคยเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวที่มุมตาไหม แต่พอหันไปมองตรงๆ กลับไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น หลายคนทิ้งสิ่งนี้ไปว่าเป็นแค่แสงหลอกตาหรือความเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ วิสัยทัศน์รอบข้างของคุณจับบางสิ่งที่ดำเนินการในความถี่ที่แตกต่างกันได้ชั่วขณะ และทันทีที่คุณโฟกัส สมองจะเปิดใช้งานตัวกรองปกติ และลบภาพนั้นออกจากการรับรู้ของคุณทันที เงาที่หายไปเมื่อคุณมองตรงเหล่านี้แหละ คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง คืออาคอนที่ถูกกรองโดยระบบการรับรู้ของคุณ และเทคนิคที่พระเยซูสอนทำงานอย่างแม่นยำกับความรู้นี้ การปฏิบัติเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่นอมอ่อน หรือการมองที่นอมอ่อน เป็นวิธีการใช้ตาเพื่อปิดการใช้งานตัวกรองของสมองชั่วคราว ทำให้คุณเห็นสิ่งที่อยู่ที่นั่นเสมอ
ไม่ต้องมีพรสวรรค์พิเศษ ไม่ต้องทำสมาธิหลายปี ต้องการเพียงความเข้าใจกลไกและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนการฝึก ให้ฝึกในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อย เช่นเวลาพลบค่ำหรือห้องที่ใช้แสงสลัว เพราะในสภาวะนี้ ตาของคุณจะพึ่งพาเซลล์ที่ไวต่อความถี่ละเอียดอ่อนมากขึ้น หนึ่ง นั่งในท่าที่สบายและผ่อนคลายที่สุด สอง เลือกจุดบนผนังตรงหน้าคุณ หรือพื้นที่ว่างๆเพียงจุดเดียวเพื่อเป็นจุดอ้างอิง สาม ส่วนสำคัญ มองไปที่จุดนั้นแต่ไม่ต้องโฟกัส ปล่อยให้สายตาของคุณนุ่มนวล เกือบจะเหมือนการมองย้อนหรือมองทะลุผนังไป สี่ รักษาความสนใจให้กว้าง อย่าบีบการรับรู้ไว้ที่จุดเดียว แต่ให้ตระหนักถึงสนามการมองเห็นทั้งหมด ทั้งด้านบน ด้านล่าง และด้านข้างพร้อมๆกัน นี่คือการสร้างสถานะของการรับรู้แบบเปิด ซึ่งจะปิดกลไกการกรองของสมอง ในช่วงแรก คุณจะรู้สึกอยากโฟกัส หรืออยากจ้องมองเพื่อค้นหาวัตถุ จงต้านทานแรงกระตุ้นนั้น และปล่อยให้ตาพักผ่อนในความนุ่มนวล ฝึกแบบนี้เพียง สิบ นาทีต่อวัน ติดต่อกัน เจ็ด วันในเวลาและสภาพแสงเดิม หากคุณดูมาถึงตรงนี้ และรู้สึกถึงความจริงบางอย่างภายใน ให้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันเห็น การประกาศนี้มีพลังมากกว่าสัญลักษณ์ แต่มันคือความมุ่งมั่นต่อการรับรู้ที่ขยายตัวของคุณเอง ในช่วงวันแรกๆ คุณอาจไม่เห็นอะไรเลย แต่มาระหว่างวันที่สามถึงวันที่ห้า บางสิ่งจะเริ่มเปลี่ยน เมื่อฟังถึงตรงนี้ให้พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ฉันจะเริ่มก้าวไปในตรงนี้เพื่อเปิดเผยความลับลึกในด้ายจิตวิญญาณ คุณอาจเริ่มรับรู้ถึงรูปทรงที่เคลื่อนไหวในวิสัยทัศน์รอบข้าง การบิดเบือนที่ละเอียดอ่อนในพื้นที่เงาที่ดูเหมือนมีความลึก เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ห้ามหันหัวไปมองโดยตรงเด็ดขาด เพราะตัวกรองจะกลับมาทำงานทันที ให้รักษาความนุ่มนวลของสายตา และสังเกตด้วยวิสัยทัศน์รอบข้างต่อไป คุณจะสังเกตเห็นว่ารูปทรงเหล่านี้เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ บางตัวอาจรับรู้ว่าคุณกำลังมองเห็นมัน และอาจมีการตอบสนอง นี่คือสัญญาณว่าคุณไม่ได้จินตนาการไปเอง เพราะจินตนาการไม่สามารถสร้าง เอนทิตี ที่กระทำเป็นอิสระจากความเจตจำนงของคุณได้ เมื่อคุณเห็นอาคอน มันจะสูญเสียอำนาจเหนือคุณทันที การมองไม่เห็นคือกลยุทธ์การอยู่รอดของพวกมัน เมื่อถูกมองเห็น พลวัตจะเปลี่ยนไป หากคุณฝึกจนชำนาญ คุณจะเริ่มเห็นพวกมันได้ชัดเจนขึ้นแม้ในวิสัยทัศน์ส่วนกลาง พวกมันอยู่ทุกที่ ในมุมห้อง ใกล้กระจกหรือประตู หรือแม้แต่บนไหล่และรอบศีรษะของผู้คน เพื่อกินพลังงานจากอารมณ์ที่คนเหล่านั้นทำซ้ำๆ คุณจะได้เห็นกลไกการเก็บเกี่ยวทางอารมณ์ในเวลาจริง สถานที่ที่มีความทุกข์ทรมานหรือความกลัวเข้มข้น เช่นโรงพยาบาลหรือหน่วยงานรัฐบาล ที่การตัดสินใจถูกครอบงำโดยสิ่งมองไม่เห็น หรือแม้แต่บางสถานที่ที่ปลูกฝังความผิดและศรัทธาที่ผิดเพี้ยน การเห็นคืออาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ต้องมีพิธีกรรม ไม่ต้องมีของขลัง แค่การรับรู้ที่ชัดเจนก็เพียงพอแล้ว เมื่อคุณจ้องมองมันด้วยจิตสำนึกที่ไร้ความกลัว
มันไม่สามารถกินคุณได้อีก มันจะละลายหรือถอยห่าง เหมือนแมลงสาบที่วิ่งหนีเมื่อเปิดไฟ ทำไมเรื่องนี้ไม่ถูกสอนอย่างเปิดเผย เพราะระบบควบคุมขึ้นอยู่กับการทำให้คนต้องพึ่งพา หากคุณเห็นและจัดการมันได้เอง คุณก็ไม่ต้องมีคนกลาง ไม่ต้องมีพิธีกรรม คุณจะกลายเป็นอธิปไตยในการรับรู้ของตัวเอง ซึ่งเป็นอันตรายต่อโครงสร้างที่ได้ประโยชน์จากความไม่รู้ นี่คือเหตุผลที่พระวรสารของมารีแมกดาลีนถูกคัดออก ไม่ใช่เพราะมันเท็จ แต่เพราะมันจริงเกินไป มันคือเครื่องมือปลดปล่อยที่ไม่ขึ้นอยู่กับหน่วยงานภายนอก เมื่อคุณเห็นอาคอนเป็นประจำ ความสัมพันธ์กับอารมณ์ของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะแยกแยะได้ว่า ความคิดเชิงลบไหนไม่ใช่ของคุณ และความเศร้าไหนถูกขยายขึ้นโดยสิ่งภายนอก คุณไม่ได้กำจัดอารมณ์เชิงลบ เพราะมันมีหน้าที่ของมัน เช่น ความกลัวที่ทำให้ปลอดภัย แต่คุณจะหยุดไม่ให้มันถูกใช้เป็นแหล่งอาหาร และในขณะที่การรับรู้ของคุณเปิดกว้าง คุณไม่ได้เห็นแค่ด้านมืด คุณจะเริ่มเห็น entity ในความถี่ที่สูงขึ้น สิ่งที่มีคุณภาพของความสว่างและความเบาที่สะท้อนกับความรักและความสุข พวกมันไม่ซ่อนตัว และจะยิ่งปรากฏชัดเมื่อคุณตระหนักถึงพวกมัน คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในจักรวาลที่ตายแล้ว แต่คุณอยู่ในคอสมอสที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยจิตสำนึกในหลายระดับความถี่ และคุณมีสิ่งที่อาคอนไม่มี นั่นคือความสามารถในการเลือกอย่างมีสติ ว่าจะดำเนินชีวิตในความถี่ใด ทุกครั้งที่คุณเลือกความกล้าหาญและความรักแทนความกลัว นั่นคือการกบฏที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อระบบที่กดขี่มนุษยชาติ จดจำไว้ นี่ไม่ใช่เรื่องของศรัทธาหรือการเชื่อตามหลักคำสอน แต่มันคือประสบการณ์โดยตรง พระเจ้าสร้างคุณมาให้มีความสามารถนี้ คืนนี้เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน จงเริ่มฝึก ลบตัวกรองที่ถูกติดตั้งโดยที่คุณไม่ได้ยินยอม เปิดตาของคุณให้กว้างจริงๆเป็นครั้งแรก เมื่อคุณเห็น บางสิ่งในตัวคุณจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มองเห็น และจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือคำสอนที่พระเยซูเสนอ นี่คือเหตุผลที่มันถูกทำลาย และนี่คือโอกาสของคุณที่จะกู้มันคืนมา เริ่มวันนี้ ฝึกฝนเจ็ดวัน แล้วคุณจะรู้ความจริง ไม่ใช่ด้วยการเชื่อ แต่ด้วยดวงตาของคุณเอง วิธีการมองเห็นพวกมันที่กำลังดำเนินการในความเป็นจริงทางกายภาพของเราที่นี่และเดี๋ยวนี้ มนุษย์ที่เปิดใช้งานร่างกายแห่งแสงสว่าง ไม่ต้องการคนกลาง ไม่ต้องการพระสงฆ์ พิธีกรรม หรือการอนุมัติจากสถาบัน และอาณาจักรที่สร้างขึ้นบนการควบคุมทางจิตวิญญาณ ไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนเส้นทางแห่งการปลดปล่อยส่วนบุคคล เป็นศาสนาแห่งการยอมจำนนโดยรวม เปลี่ยนจากคุณคือพระเจ้า เป็นคุณคือคนบาป เปลี่ยนการปฏิบัติแห่งการยกระดับเป็นหลักคำสอนแห่งข้อจำกัด ตอนนี้มาที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ ร่างกายแห่งแสงสว่างที่พระเยซูสาธิตที่ภูเขาทาบอร์คืออะไรกันแน่ พวกนอสติกบรรยายด้วยความแม่นยำที่น่าตกใจว่ามนุษย์ทุกคนมีร่างกายพลังงานที่ทำจากแสงที่หนาแน่น ร่างกายนี้มีอยู่ในความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงกว่า และหลับไหลในคนส่วนใหญ่ เมื่อเปิดใช้งานมันช่วยให้จิตสำนึกดำเนินการโดยอิสระจากสสารทางกายภาพ นี่ไม่ใช่บทกวีแห่งความลึกลับ มันคือคำอธิบายตามตัวอักษรของโครงสร้างพลังงานที่แท้จริง สัญญาณที่ห้า เหตุบังเอิญที่บังเกิดบ่อยครั้ง เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเหตุบังเอิญที่เป็นไปไม่ได้เริ่มเกิดขึ้นเป็นประจำ คุณคิดถึงใครสักคน คนคนนั้นก็โทรมา คุณต้องการข้อมูล และมันก็ปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าตอบสนองต่อความคิดและความตั้งใจของคุณเร็วขึ้น เพราะคุณกำลังสั่นสะเทือนในความถี่ที่สอดคล้องกับกระแสธรรมชาติของความเป็นจริงมากขึ้น